สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาเมษราศีเมษทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายไตรมาสค่ะ ก็จะให้ผลในช่วง 3 เดือนนะคะ ล่วงหน้าคือช่วงกรกฎาสิงหาแล้วก็กันยานะคะ การทำนายครั้งนี้เนี่ยส้มใช้ไพ่ทั้งหมด 10 ใบ แล้วก็จะค่อยๆพูดนะคะ เรียงลำดับตามแต่ละช่วงเวลาไปเรื่อยๆนะคะ อย่างละเอียดแล้วก็เป็นการทำนายรวมเหมือนเดิม ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แล้วก็วิธีการดูคือการที่ให้คุณนำเอาวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาที่เหมาะกับคุณนะนำเอาไปใช้ อันไหนที่คิดว่าไม่เหมาะไม่ใช่ไม่ตรงไม่ต้องรับไปนะคะ แล้วก็ไพ่ค่ะที่เกิดขึ้นเนี่ยผลของไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆว่าเป็นฝั่งคุณหรือว่าฝั่งคู่กรณีนะคะ ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคลนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครที่ต้องการที่จะดูดวงกับส้ม หรือต้องการที่จะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีแบบออนไลน์กับส้มนะคะ สอบถามเข้ามาได้ค่ะ ทาง LINE แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามก่อนนะคะ TikTok กับ Facebook จะมีการไลฟ์อยู่ตลอดเลยนะคะ ไลฟ์สดดูดวงนะคะ แล้วก็มีของรางวัลด้วย ฝาก Subscribe ช่องนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มด้วยนะคะ เริ่มเลยนะคะจากคนมีคู่นะ ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า 6 เดือนขึ้นไป ถือว่ามีคู่กรณีนะคะ มาดูรวมกันตรงนี้เลย ใบแรกคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะสำหรับคนมีคู่คือ ไพ่10ดาบหัวกลับ ตัดกันไม่ได้ค่ะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์จะมีปัญหาเนื่องจากว่ามีการมาดูแลหรือให้ความสำคัญกันน้อยลง แต่ก็ยังตัดใจไม่ได้ค่ะ นะคะ ยังตัดใจไม่ได้ เจ็บปวดนะคะ10ดาบเลยนะ เจ็บปวดค่ะทรมาน แต่ไม่รู้ว่าจะเอาตัวออกไปยังไงดีค่ะนะคะ แล้วก็ พอมาถึงช่วงนี้ค่ะ กรกฎานะคะ มาลุ้นกันว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นนะคะ ในช่วงกรกฎาขึ้นไพ่Wheel of Fortune หัวกลับค่ะ ต้องบอกว่าความสัมพันธ์มันเหมือนไม่ได้มีการพัฒนาขึ้นนะคะ เพราะมีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ ปล่อยไปเลย เหมือนไม่พยายามประคับประคอง ปล่อย และสิ่งที่ต้องระวังคือปัญหาเรื่องของบรรดาญาติหรือคนรอบตัวค่ะ ที่จะมีอิทธิพลทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงได้ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ขึ้นไพ่ชาววันพฤหัส แล้วก็เป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันได้ด้วยนะคะ อันนี้ เป็นไพ่หลักเลยไพ่ใบใหญ่ นะคะ ความรู้สึกของชาวเมษคือ ทำยังไงได้ล่ะ รู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกแบบฉันจะอยู่หรือฉันจะไป เอายังไงดีอะไม่มั่นใจเลย The Moon รู้ดีว่าความรักมันขมุกขมัวมากเลยเห็นไหมคะ มันไม่สว่างเลยนะ มันมีทั้งดำและขาวอยู่ในความคิดเราอะนะคะ อันนี้6ไม้เท้านะคะ คือเป็นความรู้สึกที่อีกฝั่งหนึ่งก็คือเขาก็ช่วยเหลือเราอะเราก็ช่วยเหลือเขา อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งนี้คือรู้สึกว่าเขาอยู่กับเราเราช่วยเหลือกัน เราตัดกันไม่ขาด เพราะว่าเวลาทุกข์จริงๆก็ไม่มีใครมาดูแลเราได้ดีเท่ากับคนคนนี้นะ แต่อีกใจหนึ่งก็แบบ เฮ้ยมันมีความสัมพันธ์ซ้อนน่ะ ทำยังไงดีอะอยากออกเหลือเกิน อีกใจหนึ่งอยากออกเหลือเกินไม่อยากทน อีกใจหนึ่งก็เขาช่วยเราอะก็เคยช่วยกันน่ะ เราทำใจไม่ได้ที่จะมอบโอกาสให้คนอื่นในการมาช่วยแทนเขาเรา มันก็เลยเป็นการตีกันค่ะ ของความรู้สึกนะคะ ไปดีไม่ไปดี ยังอยู่ดีไม่อยู่ดีนะคะ ความรู้สึกแบบนี้ยังอยู่ในใจทั้งๆที่หลายหลายคนรู้นะคะว่าคนที่ตัวคุณรู้สึกว่าเขาดีกับคุณเขาช่วยเหลือคุณนั้นน่ะ เป็นคนคนเดียวกันกับคนที่นำความสัมพันธ์ซ้อนมาให้คุณนะไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้นะคะ มาต่อกันที่ช่วงสิงหานะคะ ช่วงเดือนสิงหาเนี่ยนะคะ มีไพ่อัศวินถือไม้เท้าหัวกลับขึ้นมานะคะ ซึ่งต้องบอกว่ามันจะมีอาการในเรื่องของการสื่อสารนะคะ ที่มันมีปัญหานะคะ คือการสื่อสารที่ไม่แน่นอนนะคะ มามาหายหายนะคะ หรือว่าอยู่ไกลแล้วไม่มีการถามไถ่ไม่มีการดูแล take care นะคะ แล้วก็ในบางคนอาจจะในระดับหนักๆนะคะ ก็คือมีความเจ้าชู้นะคะ ไม่ค่อยมาหาประมาณนี้นะคะ ไม่ค่อยได้สื่อสารหรืออาจจะเป็นการบล็อกกันไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็คนคนนี้อัศวินถือไม้เท้าหัวกลับเนี่ยจะเป็นอารมณ์ที่แบบเป็นในลักษณะที่เวลาที่เขามีเสน่ห์มากๆ เวลาที่เขาอยากได้ใครเขาจะเอาเสน่ห์ของเขาออกมานะคะ แต่เวลาที่ไม่พอใจ เขาสามารถพูดเป็นอีกแบบหนึ่งได้เลยนะ เวลาที่เขาไม่ต้องการที่จะปฏิสัมพันธ์กับใครนะ เขาจะสามารถที่จะแบบไม่พูดบล็อกนะคะ หรือว่าพูดจาไม่ดีได้เลยนะ ประมาณนั้นเลยนะคะ ในเวลาที่เขาเลิกรักนะ แล้วก็มาดูกันที่ผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ กับชาวเมษนะคะ มีชาวธาตุใดราศีใดบ้างนะคะ ใบแรกคือไพ่5ดาบ นะคะไพ่5ดาบนะชาวกุมมิถุนตุลส้มมีความรู้สึกว่าเขาเสียดายเสียใจ ในสิ่งที่เขาได้ทำมานะคะอ่ะเสียดายละหนึ่งเสียใจละหนึ่งรู้สึกผิด มีอารมณ์นั้นนะคะแต่ส้มมีความรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเขาเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ เขาเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เขาเอาอารมณ์ตัวเองความรู้สึกหรือความต้องการตัวเองเป็นที่ตั้งอยู่ดีถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกผิดแค่ไหนก็ตามแต่ก็ไม่เลิกที่จะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ มาดูกันที่ไพ่3เหรียญนะ คะชาวธาตุดินค่ะอันนี้นะชาวธาตุดินค่ะไพ่3เหรียญ เป็นชาวมังกรพฤษภกันนะคะ เขาชอบให้มีคนมาชื่นชมเขานะคะยิ่งเวลาที่คนคนนี้เป็นคนที่น่าจะมีเสน่ห์แล้วก็ชอบให้คนมาลุมล้อมนะคะเขาเหนื่อยนะเขาทำงานหนัก ส้มเห็นว่าเขาทุ่มเท เพื่อชาวเมษมากๆเลยนะคะเขาทุ่มเทค่ะแต่ว่า คือก็ต้องบอกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนมันจะมีแกลบมีช่องว่าง นะ มันเหมือนกับหลายๆคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นสามีภรรยากันแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีช่องว่างให้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดอยู่ดี นะ อยู่กันแบบเหมือน ต่างคนก็ต่างแบบ ต่างคนก็ต่างให้เวลากัน ซึ่งตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นจุดอ่อนได้นะคะตัวของชาวธาตุดินเองเขาชอบให้มีคนมาชื่นชมเขา และเขาก็อาจจะแบบอ่อนไหวไปกับคำชื่นชมนั้นด้วยแต่เขาอะส้มเห็นลึกๆอยู่อย่างหนึ่งว่าเขาไม่ชอบนะ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงอะนะคะ เขาอาจจะไม่ชอบหรือเขาเป็นผู้ชายก็ตามอะ มันเหมือนกับเขาชอบความสัมพันธ์ที่ไม่เหนียวตัวไม่ทำให้เขารู้สึกว่ามันบีบคั้นกันเกินไปนะคะแต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์รักสามเศร้าเลยอะเราต้องให้เขามาแบบแบ่งชิ้นเค้ก กับใครอะเขาอาจจะไม่ชอบเพราะเขาก็เป็นคนที่อีโก้สูงคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ประมาณนั้น ในอีกแง่มุมหนึ่งคือ <laughs> เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาทำได้แต่เขาไม่ชอบให้คนอื่นทำกับเขาก็ได้ นะคะประมาณนี้ เอามาดูสำหรับ ชาว แฮงแมนอันนี้ไพ่ The Hangman นะคะแต่เป็นหัวกลับแล้วก็เป็นชาวธาตุน้ำค่ะมีนกรกฎพิจิกนะคะเขารู้สึกเจ็บปวดอ่ะ เขาเคยคาดหวังนะคะเขาเคยคาดหวังนะ คาดหวังกับชาวเมษคาดหวังว่าชาวเมษจะทำให้ความสัมพันธ์ดีหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะแต่โอ้มันมีหลายอย่างที่ทำให้เขาเครียดแล้วมันไม่ได้อย่างที่เขาคาดหวังเอาไว้เขาอกหักเขารู้สึกว่า ชาวเมษไม่ค่อยสนใจเขาประมาณนี้เลย ถ้าเขา คนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนเก่าของชาวเมษเขาก็ไม่กลับเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็คนเก่าๆคือเหมือนกับชาวธาตุน้ำเขาไม่เอาคนเก่าทางฝั่งเขาแล้วอะ ประมาณนี้เลยแต่เขาค่อนข้างคาดหวังอะไรหลายๆอย่างกับชาวเมษนะคะ แต่มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาต้องการนะคะมันเลยแสดงเป็นอาการอกหักเจ็บปวดอยู่ภายในนะคะ มาดูกันค่ะว่า ถ้าเกิดไม่ขึ้นธาตุแล้วก็ราศีที่กล่าวมาก่อนหน้านี้นะคะ มาดูว่าทุกธาตุทุกราศีคนทุกธาตุทุกราศีที่ชาวเมษคิดถึงอยู่มากที่สุดนะผู้ที่มีอิทธิพลนะ เขาคิดยังไงกับชาวเมษนะคะ ในช่วงไตรมาสนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเขายังเป็นตัวของตัวเองอยู่ นะคะมันมีอะไรบางอย่างที่เขาคาดหวังกับชาวเมษค่ะมันอาจจะเป็นเรื่องของการดูแล take care หรือเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองอยากให้ชาวเมษดูดีกว่านี้อยากให้ชาวเมษพึ่งพาตัวเองมากกว่านี้หรืออยากให้ชาวเมษเนี่ยดูดี เป็นการคาดหวังที่ให้ชาวเมษมีเงินมีทองหรือช่วยเหลือเขาหรือเข้าใจเขาเนี่ยมันมีความคาดหวังหลายๆอย่าง ซึ่งชาวเมษอาจจะทำให้เขาไม่ได้ในบางเรื่องแล้ว สิ่งนี้มันทำให้ความผูกพันมันลดลง นะคะเขาก็ยังอยู่แต่ขออยู่แบบความสัมพันธ์แบบ ห่างๆนิดๆอ่ะ เขาเสียดายนะถ้าเขารักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ไม่ได้อ่ะ แต่ก็ปล่อยให้เหมือนเขาปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลาอารมณ์ประมาณนั้นเลยเขาคิดว่าเขาได้พยายามทำทุกอย่างให้มันดีมากๆแล้วอันนี้คือสิ่งที่เขาคิดเองนะ เขาคิดว่าเขาพยายามทำมากแล้วแต่บางอย่างมันก็ไม่ใช่ตัวเขา บางอย่างมันก็ไม่ใช่ตัวเขาบางอย่างเขาทำไม่ได้จริงๆเขาขอโทษ นะคะมันเป็นอารมณ์นั้นเลย คือฉันรู้ว่าฉันเห็นแก่ตัวในบางครั้งก็รู้ว่าเขาเป็นคนไม่ดี ฉันรู้ว่าฉันเห็นแก่ตัวฉันขอโทษ ฉันทำตามความหวังของคุณไม่ได้ หรือฉันรู้สึกผิดนะที่ทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้แล้ว เธอ ก็เลยทำในสิ่งที่ฉันต้องการไม่ได้ฉันเข้าใจ แล้วฉันเจ็บปวดเหมือนกันนี่คือสิ่งที่เขาต้องการจะบอกนะคะแล้วก็ ต้องเอาใจใส่กันนะส่วนใหญ่เขามีเรื่องเครียดค่อนข้างเยอะนะคะชาวเมษต้องค่อนข้างเอาใจใส่ คู่กรณีของคุณหน่อยเนาะ นะคะแล้วก็บทสรุปนะคะบทสรุปในช่วงกันยานะคะ อันนี้ขึ้นไพ่9ถ้วยนะคะคือส้มก็ต้องบอกว่า <laughs> มันมีอารมณ์ที่ไม่พูดความจริงกันแหละใส่หน้ากากทั้งคู่เลย นะคะ ดังที่แคปชั่นพูดเลยนะคะว่า <laughs> อยากให้พวกเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ทั้งที่มันมีอะไรในใจมากอยากให้เธอทนฉัน อารมณ์ของไพ่9ถ้วยคืออยากให้แบ่งปันความรักตรงนี้พวกเราอยากให้แบ่งปันความรัก ให้คนอื่นๆด้วยได้ไหมแบ่งความรักของฉันให้คนอื่นๆด้วยได้หรือเปล่า อีกคนนึงเข้าใจค่ะและยังอยู่ในความสัมพันธ์ค่ะ แต่เจ็บไหมเจ็บ ยอมไหมสุดท้ายยังยอม นะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังอยู่แบบมีความสุขดีค่ะ แต่ไม่มีการเปิดเผยความรู้สึกข้างในนะคะ นะในช่วงกันยาไม่เปิดเผยนะคะยอมทนเพราะว่าอาจจะพูดมาก่อนหน้านี้เยอะแล้วนะคะในช่วงกรกฎาสิงหา พอช่วงกันยาก็ไม่เป็นไร เราก็ได้เหมือนกันเราก็ได้มาหนึ่งแก้วเหมือนกันนะผู้หญิงเนี่ย ที่ยอมเนี่ยก็มีอะไรในใจมากมายไม่ได้มีความสุขแต่ว่าเราก็ได้มาหนึ่งแก้วเหมือนกันไม่เป็นไรเราก็แบ่งให้คนอื่นบ้าง ไม่เป็นไรถ้าเขาจะเจ้าชู้เขาอยากจะมีคอลเลกชันคุณก็ต้องให้ฉันเต็มที่อย่างที่ฉันต้องการ นะแล้วคุณจะสร้างฮาเลมอะไรก็เรื่องของคุณแต่อย่าให้ฉันขาด นะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้น นะคะ ไม่พอใจหรอกแต่ก็ต้อง <laughs> ไม่มีใครพอใจหรอกค่ะแต่ก็ต้องยอมนะคะ อาจจะด้วยเนาะเรื่องของผลประโยชน์หรืออะไรก็ตามเนาะยังรักอยู่หรืออะไรก็ตามนะคะแต่ passion น่ะปัญหาในช่วงนี้ก็คือ passion มันลดลงจริงๆระวังการทะเลาะเบาะแว้ง passion ลดแต่ยังต้องอยู่ด้วยกัน นะคะขึ้นไพ่The Lovers หัวกลับคือชาวมิถุนด้วยนะไพ่ใบนี้ชาวมิถุนด้วย ความรักความสัมพันธ์มันเหมือน มันขาดในเรื่อง passion หรือความต้องการ ทั้งในเรื่องของความหลงไหลต่างๆมันลดความสวีทลดความหลงไหลกันไปมากนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็คือมีการเริ่มที่จะแบบ ใส่หน้ากากเข้าหากัน และอาจจะมีการเธอทำฉันทำประมาณนั้นนะคะ แต่ยังอยู่ด้วยกันอยู่ โอเคมาดูกันที่คนโสดนะคะโสดสนิทนะโสดที่มีคนเก่าหรือโสดที่มีคนคุยไม่ถึง6เดือนนะคะ คนโสดเนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ ยังตัดความสัมพันธ์เก่าไม่ขาดขึ้นมาชัดมากเลยตัดความสัมพันธ์เก่าไม่ขาดนะคะยังคิดถึงคนรักเก่าๆนะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาแต่เขายังตัดคนเก่าไม่ขาดโดยเฉพาะชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะพอมาช่วงกรกฎาค่ะมาเริ่มในช่วงกรกฎานะคะเรารู้สึกว่าคนที่เข้ามาหาเรามันมีอุปสรรคในเรื่องของบรรดาคนรอบตัวญาติญาตินะไม่เข้ากันฐานะอะไรต่างๆไม่เข้ากันและอีกอย่างเหมือนเขาไม่ค่อยเข้ามาเยอะเหมือนเขาไม่ค่อย ตั้งใจ เหมือนเขาไม่ตั้งใจมีความสัมพันธ์นี้ นะคะ ในช่วงกรกฎามันคือความสัมพันธ์ที่คุยกันไปเรื่อยๆมาบ้าง <laughs> คือไม่ได้ take care ดูแลคือถ้าเกิดมีการคุยกันเนาะสำหรับคนที่เพิ่งคุยกันก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่า เฮ้ยปัญหามันคือการที่แบบไม่ใส่ใจดูแลกันนี่ ไม่แคร์กันนี่ นะคะเรื่อยๆเปื่อยๆนะเป็นอารมณ์นั้นความสัมพันธ์ยังไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือพัฒนาขึ้นนะคะ พอช่วงสิงหา สิงหาเนี่ยได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้าหัวกลับ น่าจะเริ่มรู้แล้วนะ ชาวเมษน่าจะเริ่มรู้สึกได้ลึกๆแล้วว่าความสัมพันธ์มันเริ่มแบบกระปิบกระปรอยแล้วนะ มันเริ่มแบบมามาหายหาย นะคะ มันเริ่มไม่สม่ำเสมอ นะคะ คนโสดสนิทนะคะ ระวังคนเจ้าชู้เลยเข้ามา แล้วถ้าเรารับเข้ามาแล้วเราจะรู้เลยว่ามันไม่สม่ำเสมอเลย เราไม่สามารถควบคุมเวลาของเขาเลย แต่เขาจะเป็นฝ่ายควบคุมเวลาทางเราเอง คนเจ้าชู้เป็นแบบนี้เขาจะเป็นฝ่ายควบคุมเวลาเอง เราไปควบคุมเวลาไม่ได้ เวลาเราโทรหาเขาโทรไม่ติดหาย แต่เวลาเขาโทรหาเราเรารอรับตลอด นี่คือเขาควบคุมเราได้ นี่คือลักษณะของคนที่ไม่พอในความสัมพันธ์หรือมีใครอยู่ หรือเป็นคนเจ้าชู้เนี่ย ช่วงสิงหาต้องระวัง นะคะ การพูดจาไม่ดีต่อกันสำหรับคนที่มีการพูดคุยกัน นะคะ อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ พูดจาไม่ดีเพราะอะไรอ่ะ อารมณ์มันขึ้นอ่ะ เพราะว่า มันไม่มาดูแล take care อย่างสม่ำเสมอไง นะคะ ความรู้สึกของคนโสด อยากมีแฟน หลายคนอยากกลับไปหาคนเก่าสำหรับคนที่มีคนเก่า ลึกๆอ่ะ เราคิดถึงเรื่องดีๆที่คนเก่าที่เคยดูแลเราดูแลกันทุกสุขร่วมกันเราคิดถึงนะ เราไม่มั่นใจว่าจะกลับไปง้อดีหรือเปล่า ซึ่งบางทีบางคนเนี่ยอาจจะเริ่มคุยกับคนใหม่ๆไปแล้วด้วยนะคะ เราไม่มั่นใจ หรือในบางคนอาจจะเจอคนมีคู่เลยที่เข้ามา เราก็โอเคกับเขาคุยกับเขาดีรู้สึกดีมากๆ แต่เราเอะอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเซนส์มันบอกนะว่าเขาน่าจะมีใครอยู่แล้วหรือเปล่า นะคะ ก็เลยเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจอารมณ์ไม่มั่นคงมาเยอะมากนะคะ มาถึงผู้ที่มีอิทธิพลกันบ้างสำหรับคนโสดนะ เหมือนเขาเสียดายของเก่าเลยชาวธาตุลมเนี่ย กุมมิถุนตุลเขาเสียดายของเก่า แต่จะกลับไปหรือไม่เนี่ย ส้มว่าอาจจะไม่กลับก็ได้ในบางคนนะอาจจะไม่กลับนะแค่เสียดายรู้สึกผิด นะคะในบางคนที่เป็นคนเก่าของคุณอาจจะอยากกลับเข้ามาหาคุณแต่ว่า อีโก้เขาสูงนะ ก็คือไม่กลับเสียดายเสียใจรู้สึกผิด สามเหรียญค่ะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน นะคะ เขา ชอบความสัมพันธ์ไม่ผูกมัดไม่ชัดเจนเขาเป็นคนที่ชอบเป็นจุดสนใจของคนหลายๆคนด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังคือเขาอาจจะมีใครอยู่แล้วหรือเปล่าอันนี้ต้องระวังชาวธาตุดินที่เข้ามานะคะ หรือใครที่กำลังคุยกับชาวธาตุดินอยู่นะเขาอาจจะต้องการความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก่อนนะคะ เหมือนเขากำลังต่อสู้กับตัวเองในการที่จะแบบ จะทำยังไงดีจะเลือกทางไหนดีเหมือนกันนะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเขาไม่เอาคนเก่าแล้วนะคะ แล้วถ้าเป็นคนเก่าของคุณเขาก็คือไม่กลับมาคิดว่าไม่กลับมาถึงเจ็บแค่ไหนก็ไม่กลับนะคะ เหมือนเขาอกหักเลยไม่รู้ว่าชาวเมษไปทำอะไรให้ชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นความรู้สึกที่เขาคิดเองว่าเขาเป็นฝ่ายอกหักเขาเป็นฝ่ายเจ็บปวด นะเขาอาจจะเป็นคนเก่าที่เคยมีกรณีอะไรกันมา นะคะกับชาวเมษก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ย ส้มมีความรู้สึกว่าเขาจริงใจนะแล้วเขาอาจจะเพิ่งถูกทำร้ายจิตใจมาเลย ก็คุยกันไปก่อนนะให้กำลังใจกันไปนะคะ บทสรุปนะคะสำหรับคนโสดค่ะ หลายๆคนคุยหลายคนเลยนะ คนโสดชาวเมษเนี่ยหลายๆคนพอมีคนเข้ามาเราเก็บไว้เป็นคอลเลกชันเลย นะคะ เบื่อคนไหนก็ไม่คุย ไม่เบื่อคนไหนก็ค่อยคุย นะคะคุณเก็บเอาไว้ทั้งเก่าทั้งใหม่คุณเก็บเอาไว้ แต่น่าจะมีคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าน่าจะเอาเป็นตัวจริง นะคะน่าจะมีแหละหนึ่งคนที่คุณรู้สึกว่าน่าจะเอาเป็นตัวจริงในบางคนเนี่ย ก็คือยังคุยอยู่กับคนที่คุณรู้สึกไม่มั่นใจ ยังคุยอยู่กับคนที่คุณรู้สึกว่าเขานำความสัมพันธ์ซ้อนมาให้คุณยังคุยและอาจจะเข้าไปอาจจะยอมเข้าไป ตกแต่งงานอยู่ด้วยกันเลยนะ รับได้เพราะรับได้ กับการที่ต่างคนต่างมีอะไรปกปิดปิดบังแล้วรู้กันแต่ก็ไม่พูดมันออกมา แต่ก็รับได้อารมณ์นี้เลย นะคะ <laughs> ประมาณนั้น นะคะส้มว่าหลายๆคนเลยหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่ารักเรารักตัวเองใครที่เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเขาอะรักเราเชิดชูเรา เราอาจจะเอาเขาเข้ามาในใจได้ง่ายๆอ่ะประมาณนั้นนะในช่วงกันยา นะคะ ปัญหาความสัมพันธ์นะคะก็คือว่า สำหรับคนที่คุยกันนะ passion อาจจะหมดมีความรู้สึกลังเลใจแล้ว passion หมดไปในระยะเวลาอันรวดเร็ว เรารู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนที่จะมาแบ่งปัน เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะรักคนคนนี้ให้น้อยลง เพราะว่าเราไม่อยากเจ็บปวด นะคะสำหรับคนที่มีคนคุยนะ ในบางคนเนี่ยเลือกที่จะรักตัวเองแล้วก็ไม่เอาคนที่เขามีทางเลือกหรือมี ครอบครัวแล้วมีแฟนแล้วเข้ามาในบางคนนะคะวิธีแก้ปัญหาก็คือไม่ต้องเอานั่นแหละดีแล้ว ถ้าเอามายังไง passion มันก็จะหมด แล้วสักวันมันก็จะหมดไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่ความผูกพันหรือการให้เกียรติกันเพราะมันต่างคนต่างใส่หน้ากากอะ ถ้าปล่อยให้ความสัมพันธ์แบบนี้มันดำเนินเดินไป ความผูกพันหรือการเคารพนับถือกันมันไม่มีอะคือช่วงแรกอะเรื่องเซ็กเรื่องความหลงใหลมันมีเนาะ นะแต่พอเวลายาวนานไปอะการเคารพกันให้เกียรติกันมันน้อยเพราะว่า ต่างคนต่างปิดบังความจริงกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ก็ดีค่ะนะคะอ่ะ มาดูวิธีการค่ะ ป้องกันและแก้ไขปัญหานะคะจากไพ่ Shadowscape Tarot นะคะ ค่ะ คือชาวเมษเนาะ คุณต้องการอะไรนะคะ มีกองทัพช่วยเหลือคุณตลอดเลยนะคะ เวลาที่คุณต้องการที่จะไปต่อ ก็มีคนช่วย ให้คุณได้ไปกับคนของคุณต่อ ถ้าคุณอยากไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวันที่คุณรู้สึกว่าไม่ไหว ต้องการ move คนเหล่านี้จะมาเป็น เหมือนกองทัพสร้างกำลัง สร้างความเข้มแข็งให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณมั่นใจในตัวเองด้วย นะคะ ที่จะอยู่ให้มีความสุขหรือ move on ก็ได้ตามแต่ใจคุณปรารถนานะคะ แต่สำคัญคือคุณต้องรักตัวเองและให้คุณค่าตัวเองให้ได้นะ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณต้องทำตัวยังไงนะคะ แล้วก็ การงานคุณก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองเนี่ยเนาะดีกว่ามานั่งเครียดกับเรื่องตรงนี้ก็ดี เอาเวลาไปทำงาน เอาเวลาไป สร้างความสุขให้กับตัวเองในเรื่องงาน ความมั่นคงให้กับตัวเองในเรื่องงานก็จะดีมากๆเลยนะคะ ถ้าความรักมันไม่โอเคนะ อันนี้บอกถึงคนโสดด้วยนะคะ คนโสดถ้าเจอคนที่เรารู้สึกว่ามันเอ๊ะ มันเหมือนเราเดินทางไปสู่หนทางที่มันคลุมเครือ มันมืดคลึ้มแบบนี้นะคะ คุณมูฟออกมาได้เลยค่ะ นะคะ อาจจะมีหลายคนบอกคุณแล้วก็ได้นะ ถ้าคุณถามคนรอบตัวคุณเขาอาจจะอยากให้คุณออกมา เพราะฉะนั้นส้มบอกเลยว่า ก็ออกมาเถอะ ก็เดินหน้าเถอะ เชิดหน้าเถอะ เชิดหน้ารักษาความเป็นตัวเราอะ รักตัวเองไว้อะแล้วจะไม่มีคนทำร้ายหรือดูถูกเราได้อะนะคะ ไม่ใช่ว่าโอ๊ย อันนี้คือมีผลประโยชน์กันหรืออะไรกันแล้วเราต้องยอมทน แล้วมันสุขจริงหรือเปล่าล่ะ มันดีกว่าไหมถ้าเราใช้เวลาในการสร้างเนื้อสร้างตัวของเราเอง แล้วไม่ให้ใครจะต้องมาย่ำยีจิตใจของเราอีกอะ ถ้ามันมีวันนั้นมันดีกว่าไม่ใช่เหรอคะ นะ Believe in yourself นะคะ เนี่ย เชื่อมั่นในตัวเอง คุณสวยงามได้ คุณสร้างเงินทองได้ คุณพึ่งพาตัวเองได้ มากกว่าที่คุณคิดค่ะชาวเมษ โปรดจงมั่นใจนะ ไพ่ใบนี้ให้คุณเชื่อมั่นในตัวของคุณเอง เชื่อมั่นเห็นคุณค่า ไม่มีใครมาทำร้ายอะไรเราได้ และเราไม่จำเป็นต้องทน แม้สัก กระพีกหนึ่ง <laughs> แม้สักนิดหนึ่ง ของการที่ใครจะมาทำร้ายเราในเรื่องของสภาพจิตใจหรือสภาพร่างกายนะคะ Forgiveness คือการให้อภัย อย่าเพิ่งเข้าใจผิด การให้อภัยตรงนี้คือการให้อภัยตัวเองด้วย คือเป็นการปลดปล่อยคนที่คนเก่าๆเคยทำร้ายจิตใจเราเนี่ยมันมีเรื่องคนเก่าๆเข้ามาเยอะนะคะ ปลดปล่อยออกไป เหมือนเราให้อภัยตัวเองด้วย ปล่อยวาง ปล่อยเขาไป ใครที่ทำไม่ดีกับเราปล่อยเขาไป ปล่อยไปเลยนะเราไม่ต้องรับกลับมานะแล้วอุเบกขาซะ มันคือการปล่อยเรื่องราวเก่าๆออกไปจากจิตใจคนเก่าๆออกไปจากจิตใจ ถ้าเราให้อภัยไม่ได้แสดงว่าเรายังลืมเขาไม่ได้ เรายังรู้สึกค่อนข้างเยอะ ไอ้ลืมอะคงไม่มีใครลืมได้หรอกแต่เรารู้สึกค่อนข้างเยอะแล้วมัน เสี่ยงมากต่ออารมณ์ใจอ่อนของเรานะ นะคะแล้วก็ ถ้าเกิดต้องการที่จะไปต่อสำหรับคนมีคู่ก็ให้อภัยกันค่ะ ไปกันแบบดีๆแล้วกันนะคือถ้าเกิดว่าแบบ เราต้องการ อยู่ ก็อยู่ให้มันดีอะค่ะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเพราะถ้าบอกใจตัวเองว่ายังอยู่ แล้วก็ยังเหน็บแนมกันพูดจาไม่ดีใส่กันนี่ แล้วอยู่กันไปเพื่ออะไร นะคะเพราะฉะนั้นไพ่บอกสุดท้ายแล้วเราก็ต้องรู้จักให้อภัยตัวเองด้วยไม่เก็บกรรมความเจ็บปวด ประมาณนี้แต่ถ้าจะปล่อยจะ bye bye ก็ต้องปลดปล่อยความรู้สึกพวกนี้ออกไปให้หมดเพื่อที่จะได้ปล่อยวาง เนาะเพื่อที่จะไม่ต้องมาจองเวรจองกรรมไม่ต้องมาเจอกันอีกอ่ะไม่ต้องมาใจอ่อนอีกด้วย นะคะ Miracle of Mistakes นะคะ สิ่งมหัศจรรย์ในเรื่องความรักจะเกิดขึ้นเมื่อคุณสามารถที่จะ ปรับปรุงแก้ไขเรื่องราวที่ผิดพลาดในเรื่องในชีวิตคุณได้ นะคะเพราะฉะนั้น ส้มเข้าใจว่าหลายๆคนรู้สึกว่าเราเลือกผิดเราดูคนผิดเราอะไรผิดมา แต่หลังจากนี้อย่าเสียเวลากับการที่จมอยู่กับมันว่าโอ๊ยทำไมเราเลือกผิดแล้วเราต้องทำยังไงเรารู้สึกผิดอย่ารู้สึกผิดกับมันนานเกินไปนะคะเอาเวลามาใช้ในการปรับปรุงตัวเองคิดใหม่เริ่มใหม่ทำใหม่ดูคนในรูปแบบใหม่ๆใช้วิธีการใหม่ในการดูคนปรับเลยค่ะ เคยไม่ให้คุณค่าตัวเองก็ต้องกลับมาให้คุณค่าตัวเองปรับเลย นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป นะคะถ้าคุณปรับเร็วคุณยิ่งกลับมา รักตัวเองได้ไวแล้วหลังจากนั้นคุณจะได้เจอคนที่รักคุณจริงๆอย่างน้อยค่ะคุณก็ได้รักตัวเองเป็น นะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะชาวเมษนะ ขอให้ชาวเมษทุกคนนะคะมีความรักที่ดีๆโชคดีในความรักทุกคน นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงด้วยไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ